สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้ชื่อเรื่องว่าอีกนานเท่าไหร่ในมุมมองของเราอีกนานเท่าไหร่นะครับคำนี้เป็นคำของดาวิดนะครับในสดุดีบทที่ 13 ข้อ 1 ถึงข้อ 6 ดาวิดอยู่ในความทุกข์อย่างมากแล้วก็เป็นเวลานานนะครับได้ตัดพ้อบอกว่าอีกนานเท่าไหร่ที่พระหัตถ์ของพระองค์จะมาถึงข้าพระองค์นะฮะพอข้อ 5 ถึงข้อ 6 นี่พูดถึงว่าเขาเปลี่ยนไปว่าแต่ข้าพระองค์จะวางใจในความรักมั่นคงของพระองค์และเปรมปรีในความรอดของพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงกระทำแก่ข้าพระองค์ล้วนแล้วแต่ดีนะคือดาวิดเนี่ยอยู่ในความทุกข์แต่พอเขามองย้อนถึงความรักของพระเจ้ามุมมองเขาเปลี่ยนไปทันทีเช่นเดียวกันกับเราครับทัศนคติมุมมองของเราต่อพระเจ้าในการเผชิญปัญหาจะมีผลต่อการที่เราเผชิญกับสิ่งที่เราเกิดขึ้นในชีวิตด้วยเช่นเดียวกันคือแต่ละคนก็ต้องการอยากเขาเรียกว่ามีชีวิตที่สงบสุขหรอครับก็คือเต็มไปด้วยประสบการณ์ดีๆแต่ความเป็นจริงแล้วโลกแห่งความบิดเบี้ยวเพราะบาปเนี่ยมันก็คือทำให้เกิดการผิดเพี้ยนนะฮะสิ่งที่เราไม่ควรจะได้รับมันก็เข้ามาสู่ชีวิตของเราเนี่ยอย่างนั้นถ้าเป็นแบบนี้เราจะรับมือกับความยากลำบากที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเหมือนกับดาวิดได้อย่างไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมองก็คือว่าเวลาที่เราเจอความยากลำบากจนเขาเรียกว่าจนทนไม่ไหวเนี่ยความรู้สึกของเราอาจเป็นไปได้ถ้าเราไม่มองที่พระเจ้ามันจะมีความทุกอย่างมืดมนไปหมดเลยแม้กระเสียงสรรเสริญกลายเป็นเหมือนกับเสียงร้องไห้อะไรทำนองเคยไหมครับบางครั้งเราก็หมกมุ่นกับสิ่งที่เป็นภาระของเราที่แบกมากเกินไปจนทำให้เราไม่อยากจะเจอใครแล้วก็แยกตัวเราออกการแยกตัวเราออกไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีมันยิ่งทำให้เราหมกมุ่นมากขึ้นพอหมกมุ่นมากขึ้นความสิ้นหวังก็เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้แต่ทันทีที่เราอ่านพระวจนะตอนนี้ที่ดาวิดได้เขียนไว้เนี่ยพระคำของพระเจ้าจะเข้ามาในท่ามกลางที่เราสับสนนั้นเพื่อให้เราได้พักครับได้พักในความดีของพระเจ้าเพราะพระคำของพระเจ้าจะปลอบโยนเราและเมตตาเราในความทุกข์ยากลำบากนั้นไม่เพียงเท่านั้นพระองค์ก็จะเปิดเผยให้เราได้เรียนรู้ประสบการณ์และวิธีการบทเรียนที่เราเผชิญอยู่นั้นได้อย่างไรด้วยในสดุดีบทนี้นะครับดาวิดกำลังเผชิญในความทุกข์อย่างแสนสาหัสเขาถามพระเจ้าว่าอีกนานเท่าไหร่หลายคนเคยถามใช่ไหมอีกนานเท่าไหร่พระเจ้าเช่นเดียวกันเขาได้บรรยายถึงความทุกข์ของเขาและขอคำตอบไปเมื่อไหร่แต่เราพอเราอ่านไปช่วงท้ายนะฮะเราเห็นมุมมองเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเพราะอะไรเพราะเขาระลึกถึงความรักมั่นคงของพระเจ้าในข้อ 5 บอกไว้หากเรารู้สึกแบบเดียวกันกับดาวิดนะครับให้เราลองมองหันไปที่พระบิดาฟ้าสวรรค์ที่ทรงห่วงใยเราระลึกถึงชีวิตในอดีตของเราที่พระเจ้าทรงโปรดพาเราผ่านพ้นวิกฤตของสถานการณ์ในชีวิตของเราและช่วงเวลาที่เราได้ชื่นชมในความรักมั่นคงของพระองค์ที่เราได้ผ่านพ้นไปแล้วนั้นเช่นเดียวกันครับพระเจ้าที่ช่วยเราในอดีตได้ฉันใดพระองค์ก็จะช่วยเราในตอนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนั้นเพราะฉะนั้นให้เรามองไปที่พระเจ้า ที่แสนดีในชีวิตของเรา และเราจะรู้ว่าพระองค์จะนำพาเราผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปสู่ความชื่นชมยินดีในความรักของพระองค์นะครับ อย่าลืมพระองค์ห่วงใยเรา ไม่นานเกินรอ พระเจ้าจะเป็นผู้ช่วยเราครับหนุนน้ำใจพี่น้อง สวัสดีครับ